เดิน
เดี๋ยวเราบอกเอาหวัดดีรอบสองเอาหวัดดีรอบสองครับผม วงหนึ่งข้ามหวัดดีกล้องหน้าหวัดดีหวัดดีกล้องหลัง เอามื้อนี้ก็สิมาตามคำเรียกร้องเนาะงวดบางหนึ่งบ่ได้ลงสูตรพ่อผู้ใหญ่ใจดี ผู้เขาถือกะถ้าอ่านคอมเมนต์ให้นำนะ ผู้เขาเจ้าถือ97ตรงๆเนาะ บางหนึ่งสูตรพ่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เนี่ยสูตรหนึ่งเลยเข้าสูตรหนึ่งเข้า97ตรงๆ แต่มันมาอยู่ทางหน้าเลย
<laughs> มันออกตัวหน้าสิ
97แต่จังหวัดเรียกร้องมาหลาย FC บอกว่าป้าดตัว ข่อยได้นำพ่อผู้ใหญ่ใจดีแล้ววันนี้ว่าซั่นถามเลขเก้าให้แน่ว่าซั่นว่าแต่ผมก็บ่ได้ลงสองงวดที่ดีแล้ววะ บ่ได้ลงมาสองงวดเพราะว่าค่ายากครับผมนี่ละยากน้ำเฮือนน้ำซ่านนี่ละทั่วที่ เฮ็ดเนาะทั้งเป็นสร้างเองน้ำแน่ทั้งได้มาเบิ่งน้ำสร้างแน่อหย่างหลายอย่างหลายแนวครับ ก็เลยบ่ทันมีโอกาสได้มาเว้างวดบางนึงก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ผู้เพิ่น ได้กำลังวันไปแล้วเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเองเพิ่นก็ถือหลายอยู่ให้ว่าโทรมาเป็นวุ่นวี่วุ่นวายเลยล่ะวันต่อไปโอ้โหเลขถูกแล้วเลขว่าผู้ใหญ่ใจดีถูกแล้วว่าซั่น ขาดแต่กำลังวันเลขเก้าว่าซั่นเอาเดี๋ยวผมสิให้โชว์หนึ่งเนาะนี่เอา ซุ่มให้ FC เฮาเบิ่งแหน่เนาะ เห็นบ่เห็นชัดบ่ อันนี้คือเป็นสูตรหนึ่งนะครับที่สูตรที่มันถูกนั่นล่ะ สูตรที่มันเข้าหั่นล่ะ สูตรหนึ่ง จดไว้นะครับจดกำลังวันไว้ครับ เดี๋ยวกำลังวันเลขเก้าเพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะผมสิบอกมื้อนี้ล่ะ นี่ครับผม จดไว้จดไว้นี่คือสูตรหนึ่งนะครับผมอย่าเอาสูตรหนึ่งกับสูตรสองไปปนกันเนอะมุนอุ้ยปุ้ยว่ามันสมพักเสียนเนี่ย ลูกก็อารมณ์ดียังไงลูกก็ได้ นี่ครับผม เขียนไว้เด้อเห็นชัดเจนว่าตามเพิ่นเบิ่งแน่ตาม FC เพิ่นเบิ่ง
เห็นอยู่
คุณออกไปรับข้างหลังมันก็บ่สวนกัน เพิ่นว่าไหนเพิ่นว่าเห็นชัดเจนดีว่า สุภมาศ
ไม่ชัด
ฮะ
ไม่ชัดว่าซั่น
บ่ชัดบ่บ่ชัดก็แตะๆให้มันนั่น แตะให้มันชัด
ชัดไปแม่
มันชัดๆเด้อ
ในนี่มันชัดอยู่แต่ว่าในกล่องแม่อาจจะบ่ชัด
โอ้ไอ้ถ้าอินเทอร์เน็ตเพิ่นบ่ดีมันก็บ่ชัดเด้ เห็นชัดไป
ไม่ชัด
อันนี้สูตรหนึ่งนะครับเด้อสูตรหนึ่งเด้อ
ยังไม่ชัด
โอ้สิเฮ็ดจังไดเนาะค่อยสิชัดเนาะบาดนี้
ยังไม่
เดี๋ยวจะพับเป็นจรวดแล้วก็ซัดไปซะแล้วค่อยสิชัด
ยังซูมยังไง
ลางคนก็ถามหาสูตรหนึ่งเอาสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งนะไอ้สูตรสองนะเอาอันนี้สูตรสอง เอาให้มันครบวันนี้เอาให้มันครบ
อ่านให้ฟังบ่ค่ะ
อ่านให้เพิ่นจดเอาบ่ อ่านสูตรหนึ่งโลดไปสูตรสองเพิ่นก็สิได้เบิดแล้วติ อ่านสูตรหนึ่งโลด เอาเขียนสูตรหนึ่งลงไปนำแหน่ เลขเก้านะมันขาดที่มันขาดเลขเก้านะ ขาดเลขเก้าก็เป็น702ว่ะ ฮะ ขาดเลขเก้าเลขเก้า807นั่นหรอ เลขเก้า807เลขเก้า807นะครับ นะ มาเอามาโชว์กัน
มันไกลค่ะ
มันไกลว่ะ เอาสั่น
เห็นไปค่ะ
ซูมออก
อืม เห็นยังคะคุณพี่สบาย
เห็นไปเนาะคุณพี่สบายมือเนี่ย
เบลอเบลอ
เบอร์พอจะเดาตัวเลขได้ไหมพอจะเขียนได้ไหม
ตัวที่9ก็คือ807ค่ะ807
ครับผม เป็น807เด้อครับแต่ว่าก็อย่าลืมว่ามันมีถูกมีผิดมีเข้ามีออกเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ามาเอาเสียหลายเด้อเสียแอดตัวเซี่ยวซาเด้ ย่ำซื้อบ่ถูกมันก็คือตัวกันครับผม ย่ำซื้อบ่ถูกคือตัวกันนั่นล่ะเสียแอดก็คือตัวแอดตัวล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ คันย่ำถูกมันคือมันแม่น เขาเจ้าเอิ้นว่าขี้ถือป้อง แต่ว่าย่ำบ่ถูกนี่ก็โอ้ยสวัสดีครับได้จบ เห็นเพิ่นเห็นเบิดไปนั่น
ขอบคุณมาตอบ
น่าสิเห็นเบิดทุกคนแล้วล่ะที เนาะ เหลือสูตรสองบัดที่นี่
สูตรสองอะไรนะ
เหลือสูตรสอง เหลือสูตรสองตัวว่าสิเฮ็ดสูตรสองตัวบ่ทันอีกละสูตรสองตัวเพิ่นจะให้มาละ
เห็นแล้วจ้า
บ่บัดนี้ สูตรหนึ่งแล้ววันหนึ่งสูตรหนึ่งครับเมื่อกี้นี่สูตรหนึ่ง สูตรพ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตรหนึ่งบัดนี้มาดูสูตรสองทีนี้สูตรสองกำลังวันมีอะไรมั่งคือครบแล้วล่ะบัดนี้เอาครบแล้ว นี่สูตรสอง เห็นไหม
มาต้องแกงหรอก
ฮะ เห็นไหม
ถือไปซื่อๆ เห็น
โชว์สูตรด้วยครับผม โชว์สูตรแต่ผู้ใดอยากถือเกาเลขอยู่ในนี่ล่ะไปซื้อเลขอยู่ในสูตรนี่ล่ะ
เห็นแล้วล่ะเห็นแล้วจ้ะ
เลขมันก็ อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในเลขสูตรนี่ล่ะถูกแน่นอนเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อาจารย์ว่า
อ๋อ
งวดนี้ดับ9นะเลขดับ9เลขดับสนิทติดตัวนี้ห้ามซื้อเนี่ยดับ9
เห็นครับแต่เลขสิออกหยังแหน่บ่รู้
เอาผู้บอกนี่ก็บ่รู้คือกัน บางคนถามว่าเลขสิออกหยังแน่บ่ฮู้คือกันแอดก็บ่ฮู้คือกัน แอดบอกไปนี่ก็ซ้ำตัวกันนั่นละ
ถือไว้ซื่อๆน่ะ
เอาก็
มันเห็นทุกกล้องนะ
ย่านกล้องทั้งพี่บ่เห็น เห็นไหน
อืม
เห็นแล้วนะปวดแขนได้เนี่ย จักนาทีละบุ
7
เริ่มปวดแขนแล้วครับผม วันนี้ครับก็สิมาเว้ากันต่อว่าในส่วนของเลขปู่บุญงวดบางหนึ่งนี่เนาะ เลขนั่งอยู่ผีภาษาเพิ่นไปนั่งอยู่ผีภาษา ปู่บุญวิดป่าลาบ ปู่บุญเก็บออกป่าช้าไม่ได้ ได้มา097นะงวดบางหนึ่ง แต่งวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วนะครับก็ไปติดตามคลิปในทางช่องได้เพราะว่าผมลงไปแล้วเนาะ ลองติดตามเบิ่งครับผมเลขปู่บุญเลขปู่บุญเลขปู่ บุญสถานธรรมใหม่นะครับเพิ่นก็ได้มางวดบางหนึ่งนี่โอ้เลขปู่บุญนี่เป็น ให้ว่าน่าสนใจมากในส่วนของเลขปู่บุญ แอดที่แรกแอดจะ บ่นั่นดอกแอดจะบ่ สนใจปานใดดอกบัดนี้เพิ่นเริ่มให้มา หลายงวดหลายงวดมาเริ่มเข้าเอ้าปู่บุญผมทายทำเพิ่นมาในห้วย มันสิเกือบปีแล้วบ่ มาสังเกตย้อนหลังเลขเพิ่นเข้าไหม เข้าแต่ว่าบางที่เนี่ยเลขเพิ่นให้มาลางเทื่อ มันบ่เข้าตรงเนาะลางเทื่อมันก็เป็นบนลางเทื่อก็เป็นล่างแน่จังซี่แต่ว่าให้เอาสรุปง่ายๆว่าน่าติดตาม ปู่บุญนี่น่าติดตาม มันเถอะเอ้าบัดนี้2ตัวล่างจุด2ตัวล่างเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคลิปต่อไปเนาะคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะ เฮ็ดเป็นคลิปต่อไป อาจจะเป็นมื้อเช้าเด้อครับเด้อมื้อเช้าผมสิลงให้เบิ่งอันนี้มันก็เดึกแล้ว ตอนนี้เมียตำแจ่ว บักพริกผงเฮ็ดแจ่วบักพริกผงไว้แล้วมื้อนี้ก็สิได้กินข้าวกับแจ่วทั้งวันมื้อนี้ก็ได้กับลวกผักโอ้แซ่บอยู่ดีเว้ามาบีบบักนาวลงไป บีบบักนาวลงไปส้มๆจักหน่อยเอาบักพริกผงโรยลงไป ข้าวร้อนๆมานี่จ้ำดีๆ จ้ำลงไปแล้วก็เอาลวกผักกินไปนำ กินกับลวกผักไปนำโอ้คักอยู่คักๆ จังซี่ล่ะครับ ยุคนี้มันต้องยุคประหยัดนะครับประหยัดเงินไว้แต่ซื้อเลขนะบ่แม่นหยังดอกครับผม ประหยัดเงินไว้แต่ซื้อเลข คันเฮาสิมาซื้อกินค่าหลายมันสิบ่มีเงินซื้อเลขสินะความหมาย เอาในจังหน้าที่แล้วใกล้สิครบ เวลาไป มีผู้เบิ่งท่านบ่
10 นาทีแล้วแต่ว่าของเจล
มีผู้เบิ่งท่านผู้เบิ่งบ่ท่านบ่
เจ้าคือเว้าเป็นตาแซ่บแท้แอด
ไว้มันคักอยู่ดีแต่ลวก ก็สั่งกับแก้วปลาแดกครับแก้วปลาแดก แก้วปลาแดกพร้อมแต่ก็ลวกผักน้ำครับผมมักกินทั้งซี่ครับพ่อพี่น้องครับผมระบบระบายดีระบายของลำไส้อหย่างเท่านี้มันดีครับผม
พี่
เอาเจ้าท่านจากคลิปนี้กับที่ทีมท้ายไว้ซ้ำนี่นะครับผมสำหรับตัวเลขเนาะอย่าลืมนะครับสูตรผู้ใหญ่ใจดีสูตร2ได้ตัวใดโอ้ลืมเลยเจ้ะลืมวันนี้ได้ตัวใดลืมเขียนบอกเพื่อนนะสูตรพ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตร2เอาเขียนตัวยังไงเพื่อนนู่นนี่ดีเอา ได้702อาจจะได้โชว์เพื่อนปิดท้ายรายการไว้ พ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตร2มาสั่นไอ้สูตร2สูตร1สูตร1พ่อผู้ใหญ่ใจดีสูตร1ได้702ตัวเดียวโคโล ถือกระถือว่าถือก็แล้วไป งวดบางหนึ่งนี่ก็ได้97ตัวเดียวโคโลคือกัน ย่ามถือก็คือยังตาเห็นพี่น้องเอ้ย ย่ามบ่ถือก็จักสิว่าจังได นี่ล่ะข้าที่ทุกข์บ่หอนมีข้าที่มีบ่หอนทุกข์นี่ล่ะเพิ่นว่า มันเปลี่ยนสั้น702เขียนตัวงามเดี๋ยวโชว์ให้เพิ่นจะได้แคปจอกลับไว้นะ บัดเลขออกมา702มันถึงจะได้พากันเฮกันตัว แต่ว่างวดนี้ผมก็ตั้งความหวังไว้กับเจอูคือเก่าหลังงวดบางนึงได้นำเจอูเนาะบ่ตัวพี่น้องก็ได้อยู่ 2-3 แสนอยู่งวดบางนึงก็พอได้เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านนี่ล่ะ บัดนี้มันก็เฮ็ดเฮียนแล้วมันก็เบิดซะที่บัดนี้ เฮาก็เริ่มกันใหม่อ่ะสูตรผู้ใหญ่ใจดี สูตร1ครับผม เพิ่นเห็นบ่ล่ะเพิ่นว่า
สู้กับ เนาะเห็น วันดีใจแอดทั้งสอง
นะ วันนี้ก็ตั้งความหวังไว้นำเจอูอะไรไป เพราะว่าเคยได้น้ำเพิ่นหลายงวดแล้วครับผมเคยได้มา 6-7 งวดแล้วก็มาเสียหลายงวดงวดที่มันหลุดเนาะงวดก่อนหน้า งวดก่อนหน้างวดวันหนึ่งนี่ก็มาเสียหลายงวดมันหลุดนั่นแหละ เสียแล้วก็มาได้ขึ้นงวดที่ผ่านมาวันหนึ่งนี่ ได้ทั้งบนทั้งล่าง บางคนว่า โอ้ยจะเอามาเว้าสู่ฟังที่หยังบอกเลขกันว่าเอามาเว้าสู่ฟังกันว่า เอามาเว้าแต่มาเว้าอ้างแต่ว่าถือกันสิว่า บัดงวดหลุด ก็บ่อยากเว้าสู่ฟังคือกันงวดมันหลุดก็มีเนาะ เพราะว่า หลุดนี่แฮงบ่เป็นตะเว้าสู่ฟังครับก็มันถือมาไข่อยู่นี่ มันหลุดนี่แฮงโอ้ยเฮ็ดให้เพิ่นเสียเงินเสียทองนำลำบากอ่ะตกลงเรียบร้อยเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพรุ่งนี้ ก็มาเจอกัน กับสูตร2ตัวพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะครับเดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้สูตรใดอย่าลืมครับ ดับงวดนี้สูตรพ่อผู้ใหญ่ใจดีติดตัวนี้ห้ามซื้อเนี่ย ดับเก้า ดับเก้านะครับดับเก้า เอาซึ่งจะใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมิถือมิผิดเด้อพ่อพี่น้องครับผม แอดก็บอกไปนี่ก็บ่แม่นว่ามันสิถือ 100% ว่าดับนี่ดับเก้านี่สิดับอยู่ 100% มันบ่แม่นครับผมก็เว้าไปตาม เพิ่นให้สูตรมาหั่นล่ะ มันสิเป็นไปได้เป็นไปบ่ได้ก็ใช้สติดีๆใช้วิจารณญาณดีๆก่อนสิ ลงทุนหรือหยังต่างๆนานาครับผมเอาขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ